นมัสการหลวงพี่ค่ะ เจริญพรญาติโยม เราอยู่ในรายการ
คำถามโดนใจ
คำถามโดนใจจะบอกว่าชีวิตไม่สิ้นหวัง <laughs> อยู่กับชีวิตไม่สิ้นหวังมา7 ปีค่ะ มักจะถูกโปรแกรมตัวเองให้พูดถึงว่าเป็นรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง รายการนี้รายการคำถามโดนใจของวัดทรงธรรมกัลยาณีนะคะ วันนี้หลวงพี่ท่านจะถามอะไร หลวงแม่อยู่กับหลวงพี่สองรูปเช่นเคยนะคะ ธรรมสุคนธากับธรรมวิลาสินีค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการ หลวงแม่คะหลังจากที่หลวงแม่พาชมวัดแล้วค่ะดูไปหลายอาคารน่าจะครบทุกตึกแล้วตอนนี้ลูกมาเห็นว่าหลวงแม่มีห้องใหม่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้องษัฏเสนค่ะ
ค่ะ ห้องษัฏเสนนะคะ จริงๆแล้วห้องนี้มันก็คือห้องเดิมนั่นแหละ ก็คือห้องประชุมนะคะ เราใช้ห้องนี้เป็นห้องประชุม แต่ว่า สกุลษัฏเสนเนี่ยเป็นนามสกุลพระราชทาน รัชกาลที่6นะคะ รัชกาลที่6ท่านเป็น ผู้ที่เริ่มต้นพระราชทานนามสกุลให้กับบรรดา ข้าราชการส่วนในนะคะ ยังไม่ค่อยได้พระราชทานนามสกุลให้กับคนข้างนอก ผู้ที่ ถวายงานเรียกว่าอย่างนั้น นามสกุลษัฏเสนเนี่ย มาก่อนกบิลสิงห์6 เดือนค่ะ รัชกาลที่6พระราชทานทั้งสองนามสกุล ษัฏเสนเนี่ยเป็นนามสกุลฝ่ายพ่อ หลวงแม่ก็ใช้นามสกุลนี้มาตั้งแต่เกิด แล้วก็มาย้ายมาใช้นามสกุลหลวงย่าคือกบิลสิงห์ ด้วยความตั้งใจว่า จะสืบงานหลวงย่า จะสืบงานด้านภิกษุณีสงฆ์ แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากหลวงแม่เนี่ยเป็นลูกคนเดียว ทางสายพ่อก็ต้องการที่จะให้สืบงานการเมือง แต่ในเมื่อเราได้เลือกหนทางว่าเราจะมาสืบงานทางด้านกบิลสิงห์เนี่ย ก็ใช่ว่าเราจะทิ้ง สายของพ่อไปเลยทีเดียว เพราะว่าหลวงแม่ก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ ในเวลานี้เป็น รุ่นที่3นะคะ เป็นษัฏเสนรุ่นที่3 และเป็นคนโตที่สุดในตระกูลของเราค่ะ ก็มีความรับผิดชอบว่าเราจะ ใช้พื้นที่ห้องนี้นะคะ เพื่อที่จะเก็บรักษาประวัติที่มาของษัฏเสน เล่าถึงสัตเสนนะคะว่าทำไมถึงมีนามสกุลแปลก ถ้าเปิดดูใน ทะเบียน นามสกุลที่รัชกาลที่ 6 ท่านพระราชทานเนี่ยนะคะ นามสกุลสัตเสนเนี่ยมาในลำดับที่ 2346 ในขณะที่กบิลสิงห์เนี่ยมาในลำดับที่ 3,568 ห่างกันเกือบ พันเลขนะคะในช่วงเวลา 6 เดือนค่ะนามสกุลกบิลสิงห์ได้รับพระราชทานวันที่ 11 กรกฎาคม 2558 นะคะ นามสกุลกบิลสิงห์ได้รับพระราชทานวันที่ 9 มกราคม 2559 ปีรุ่งขึ้น พูดถูกหรือเปล่าคะ 2458 นะคะกับ
2,000 ไม่ถูก เก้า
2459 พูดผิดไปตั้ง100 ปีขออภัย คิดว่านะคะน่าจะเล่าส่วนนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องของภิกษุณีไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับพระศาสนาเลยแต่มันเกี่ยวกับคนนี้ มันเกี่ยวกับคนที่เป็น เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันพูดว่าอย่างนั้นนะคะ ที่เป็นหลวงแม่นะ DNA ที่เป็นหลวงแม่นะ การเสียสละ ความซื่อตรง ความชัดเจน commitment เป็น DNA ที่หลวงแม่ได้มาจากสัตเสน ได้มาจากสายสัตเสนซึ่งควรจะพูดถึงและควรจะเล่าขานสืบต่อกันมานะคะหลวงแม่เล่าถึงคุณทวดนะคะคุณทวดนี่มาก่อนสมัยสัตเสนนะคะคุณทวดสมัยรัชกาลที่ 5 สมัยนั้นยังไม่มีการใช้นามสกุลคุณทวดชื่อแหลมค่ะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆคงจะไม่ใช่เล็กๆนะคะหมายถึงสันทัดนะไม่ใช่ผู้ชายตัวใหญ่ ก็เรื่องของคุณทวดแหลมน่ะที่ปรากฏและหลวงแม่คิดว่าต้องถึงพระเนตรพระกรรณเพราะว่าเป็นการเปรียบมวยในสมัยโบราณเนี่ยนะคะก็จะมีงานปีนะคะก็จะมีการ ประลองฝีมือของนักมวย ท้องถิ่นในแถบนั้น ก็ วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะบนเวทีเนี่ย เป็นนักมวยที่ชนะ นักมวยต่างถิ่นนะคะแต่ว่ามาชนะนักมวยที่จังหวัดตรัง นักมวยคนนี้ก็เรียกประมาณว่าล้มนักมวยคนอื่นไปแล้ว 2-3 คนก็อีโก้แรงมากๆเลยยืนตะโกนก้องอยู่บนเวทีนะคะท้าทายว่าใครจะมาสู้กับเขามั่งเขาเนี่ยล้มคนไปแล้วกี่คนกี่คนนะคะโอ้ย พวกตรังเนี่ยนะคะพวกตรังเนี่ยกระจอกมากเลยสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะ ในแหลมน่ะในแหลมซึ่งเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัดที่ยืนเป็นชาวบ้านยืนดูอยู่เนี่ยนะคะทนไม่ได้ที่ถูกหยามศักดิ์ศรีของชาวตรัง กระโดดผลุงขึ้นไปก่อนที่ใครจะรู้นะคะกระโดดผลุงขึ้นไปบนเวทีไปรับท้า พอกระโดดผลุงขึ้นไปเท่านั้นน่ะคนก็ ฮาเลยฮาเพราะว่า ขนาดมันต่างกันมากอะค่ะ เจ้าคนที่กำลังชนะเนี่ยยักษ์ปักหลั่นเลยนะคะแล้วก็ในแหลมเนี่ยเป็น เรียกว่า heavyweight กับ light flyweight ประมาณนั้นนะคะคือมองดูแล้วว่าแพ้แน่ๆนะ แต่ปรากฏว่า พอตีระฆังเนี่ยนะคะนายแหลมนะไม่รอเวลาเลยค่ะไม่ต้องมาร่ายเขาเรียกอะไรนะรำมวยไม่ต้องมารำมวยเลยนะคะประชิดวงในประชิดวงในแล้วก็เตะที่ก้านคอของเจ้ายักษ์ปักหลันซึ่งกำลังเป็นคนที่เขาเรียกว่าแชมเปี้ยนบนเวที สลบเหมือดเลยค่ะ คือโดนจุดตายนะสลบเหมือดนับ 1 ถึง 10ยังไม่โงหัวขึ้นเลย
แพ้น็อกนะคะ
แพ้น็อกในทันที เทคนิคอันนี้นะคะหลวงแม่ต้องเล่า <coughs> ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กถ้าเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบเราจะไม่เข้าคลุกวงในอันนี้คือสิ่งที่เราถูกสอนมาในฐานะที่เป็นนักมวยเราจะไม่คลุกวงในค่ะเพราะเราเข้าไปใกล้เขาเนี่ยนะมีแต่ว่าเขาซึ่งเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเนี่ยนะคะเขาจะชนะ แต่ว่านายแหลมเนี่ยใช้ เรียกว่าล้างครูนะ
สับความไว
เทคนิคกลับกันแต่ว่าต้องเป็นความฉับไว ต้องเป็นการฉกฉวยโอกาสในขณะที่เจ้ายักษ์ปักหลันนี่ยังฮีฮาอยู่เลยนะคะว่าเขาครองเวทีมาประมาณนั้น เรื่องที่นายแหลมล้มยักษ์ต่างถิ่นเนี่ยนะคะ คงต้องลือกระฉ่อนดัง คงต้องเป็นสิ่งที่อะไรนะ Talk of the Town นะประมาณนั้นนะคะไม่ใช่ Talk of the Town ในจังหวัดตรังนะ ข้ามถิ่นนะคะจนมาถึงพระเนตรพระกรรณของรัชกาลที่5รัชกาลที่5พระราชทานบรรดาศักดิ์นะคะเป็นหลวงเรืองฤทธิ์เดชราชรองเมือง ในชื่อเนี่ยก็บ่งบอกนะคะว่าคงต้องจากเหตุการณ์นี้นะคะถึงได้ชื่อหลวงเรืองฤทธิ์เดชราชรองเมือง
เรื่องฤทธิ์
เหตุการณ์เนี่ยต้องเป็นจริงไม่อย่างนั้นจะไม่ได้เป็นหลวงเนี่ยและปกติการที่จะได้รับพระราชทานเป็นขั้นๆขึ้นไปเนี่ยนะคะเขาก็ต้องเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมคะขึ้นมาเป็นขุนและถึงจะเป็นหลวงนะคะท่านเป็นชาวบ้านแต่ท่านได้รับการแต่งตั้งนะคะพระราชทานเป็นหลวงทันทีเลยอันนี้เป็นบรรพบุรุษของหลวงแม่ที่หลวงแม่สืบความขึ้นไปได้นะคะท่านเป็นนายอำเภอคนแรกของอำเภอเมืองจังหวัดตรัง และเป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีนะคะ นี่คนที่หนึ่งคนที่หนึ่งคือทวดนะคะทวดมาถึงคุณปู่คุณปู่เนี่ยเป็นลูกคนโตของคุณทวดแหลมเมื่อกี้เนี่ย ชื่อรื่นคุณทวดมีลูกหลายคนคนนี้เป็นหัวปีนะคะแล้วหลวงแม่สืบมาจากคนนี้คนหัวปีเนี่ยนะคะรื่นเนี่ยก็ได้รับพระแล้วก็ได้ พ่อเป็นนายอำเภอใช่ไหมเมื่อกี้เล่าว่าพ่อเป็นนายอำเภอนะคะ คุณปู่รื่นลูกชายนะก็เป็นนายอำเภอเหมือนกันแต่ว่าเป็นนายอำเภอย้ายกันไปอยู่ในจังหวัดตรังเนี่ยนะคะคุณปู่เนี่ยเป็นนายอำเภอหลายที่นายอำเภอที่หลวงแม่จะเล่าเจาะเฉพาะที่ปะเหลียนนะคะเพราะว่าที่ปะเหลียนน่ะมันมีเรื่องราวอื่นต่อไปอีก ที่ปะเหลียนเนี่ย ขณะนั้นท่านยังเป็นขุนพิทักษ์เหลียนสถานและท่านได้รับพระราชทานนามสกุลสัตตเสน สัตตเสนเนี่ยนะคะเป็นนามสกุลพระราชทาน นามสกุลเดียวค่ะที่เป็นอักษรสบอักษรนำหน้าเป็นอักษรสบนะคะสบฤษีเนี่ยนะคะคนสมัยหลวงแม่จะเรียกว่าสบเพราะว่าเป็นสอที่เขียนด้วยบอใบไม้บอใบไม้แล้วถึงจะเป็นสบ ขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นนายอำเภอ ที่ปะเหลียนแล้วก็ได้ขอพระราชทานนามสกุลขณะที่ท่านเป็นนายอำเภอทีนี้เรื่องราวที่ปะเหลียนเนี่ยที่หลวงแม่อยากจะเล่าไว้ในรายการนี้นะคะสงสัยวันนี้ก็ไม่จบห้องสัตเสน คือมันมีรายละเอียดที่หลวงแม่คิดว่าน่าสนใจ ท่านเป็นนายอำเภอปะเหลียนช่วง2458นะถ้าหลวงแม่จำไม่ถูกค่ะ2458ก็ได้รับพระราชทานนามสกุล2458ใช่ไหมคะ
นามสกุล
ท่านศึกษาประวัติศาสตร์ของปะเหลียนย้อนยุคขึ้นไปประวัติศาสตร์ของปะเหลียนเมื่อ2381 2381คือเกือบ100 ปีขึ้นไปนะคะมันมีเรื่องราวที่ มี โจรสลัดเข้ามาตีเมืองปะเหลียนโจรสลัดหวันหมาดหลีหวันหมาดหลีเข้ามาตีเมืองปะเหลียนเนี่ยปรากฏว่าเจ้าเมืองคนที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ยนะคะไม่สู้พาลูกพาเมียนะคะหลบหนีเข้าป่าบอกว่าเดินทางอยู่ตั้ง2 วัน 2 วันกับ2 คืนไอ้โจรสลัดที่เข้ามาเนี่ยนะคะก็เผาปะเหลียนไปยันจังหวัดตรังเลยปะเหลียนนี่เป็นอำเภอนะคะไปยันจังหวัดตรัง มีคนบันทึกเรื่องราวนี้ไว้นะคะน่าอัศจรรย์ที่มีคนบันทึกเรื่องราวทำให้มันเป็น piece of history เป็นชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่เรามาร้อยเรียงกันได้คือ คุณปู่เนี่ยไปเป็นนายอำเภอที่นั่นในอีกประมาณ 70-80 ปีต่อมานะแต่มีความรู้สึก เสียใจที่ลูกหลานไทยเนี่ยไม่สู้ คือนี่คือลักษณะหนึ่งนักสู้นะคะ นักสู้มาตั้งแต่พ่อแล้วใช่ไหมตั้งแต่คุณทวดแหลมนะคะ
คุณทวด
เป็นนักสู้นะคะ คือ ต้องสู้ คือไม่ได้สู้เลย พี่หลบหนีเข้าป่าไปเลย พาลูกพาเมียเข้าป่าไปเลยนะคะ ท่านก็เสียใจ สิ่งที่ท่านทำนะ ท่านทำกริชค่ะ
ค่ะ
ท่านทำกริช ปกติแล้วกริชเนี่ยนะคะ กริชคือดาบสั้นนะ เป็นดาบสั้น กริชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกริชมุสลิม แต่กริชของคุณปู่เนี่ย กริชประจำตัวเลยนะ กริชของคุณปู่เนี่ยเป็นกริชพุทธ และท่านก็ให้ช่างจากบางกอกเนี่ยมาแกะสลัก ที่ด้ามกริชเนี่ยนะคะ เป็นงากำจัด งากำจัดนี่ไม่ได้สะกดผิดนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นงาชนิดพิเศษที่มันมีธรรมชาติของความขลัง มีความขลังธรรมชาติในวัสดุแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแกะสลัก ด้ามกริชเนี่ยนะคะ เป็นรูปยักษ์ รูปยักษ์กำลังยืน ครึ่งตัวนะคะ ยืน กอดอก แล้วก็มองดูลูกหลานชาวตรัง ลูกหลานชาวปะเหลียน ด้วยความเวทนาอาดูรว่าไม่สู้ คือลูกคิดดูนะว่า ท่านมีความรู้สึกต่อประวัติศาสตร์ที่เกิดก่อนหน้าท่านตั้ง 70 กว่าปีนะมากถึงขนาดที่ท่านทำเป็นกริชประจำตัวว่าต้องสู้ ยักษ์นี่คือใคร ยักษ์คือเสื้อเมืองค่ะ
อ๋อ
ยักษ์เนี่ยค่ะเป็นเสื้อเมืองของปะเหลียนเป็นเสื้อเมืองของปะเหลียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อเมืองเหมือนกับ เทพยดาอารักษ์ประจำเมืองประมาณนั้นนะคะ เรื่องราวเนี้ยมันถูกบันทึกเอาไว้ตั้งแต่ เจ้าเมืองปะเหลียนพาลูกพาเมียหลบหนีหายเข้าไปในป่านะคะ มีคนบันทึกเรื่องราวไว้ และกริชเนี้ยก็ยังมีอยู่จนถึงปัจจุบัน เป็นกริชประจำตัวของคุณปู่ เวลานี้ตกทอดไปอยู่กับลูกของคุณปู่เล็ก
ค่ะ
คุณปู่เล็กก็คือปู่ที่เป็นน้องของปู่เราอะนะคะ
ค่ะ
ตกทอดไปสายนั้นแต่ยังมีอยู่นะคะเวลานี้คนที่อยู่ในครอบครองของคุณพนัส เรื่องราว เมื่อกี้นี้ตอนที่หลวงแม่เล่าถึงคุณทวดแหลมนะเราเห็นถึงความเป็นนักสู้ เช่นเดียวกันพอมาถึงคุณปู่รื่นซึ่งเป็นนายอำเภอเนี่ยนะคะ ก็เป็นนักสู้ แล้วท่านเวทนาอาดูรกับความคิดของคนที่เป็นเจ้าเมืองคนที่เป็นหัวหน้าที่ไม่สู้ ไม่มีการสู้ไม่มีการรวมกำลังที่จะปะทะกับโจรสลัดเลย ปล่อยให้โจรสลัดเข้าเมืองอย่างง่ายดายเผาบ้านเมืองฉิบหายไว้ป่วงนะคะ เป็นอะไรที่บ่งบอก เป็นอะไรที่บ่งบอกถึง เทรด ของสายเลือดที่สืบต่อกันมาตั้งแต่คุณทวดในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ มาถึงคุณปู่ในสมัยรัชกาลที่ 6 ตกทอดมาผ่านพ่อ ตกทอดมาถึงเรานะคะ จึงเป็นส่วนหนึ่ง piece of history เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่หลวงแม่อยากจะเล่าฝากเอาไว้ ในห้องษัฏเสนค่ะ วันนี้หลวงพี่ยังไม่ได้ถามคำถามต่อเลย ห้องษัฏเสนก็ยังไม่จบนะคะ แต่ว่าเวลาของเราเนี่ยพอสมควร เดี๋ยวกลับมาเล่าต่อค่ะ หลวงแม่เรียกว่าอะไรนะ เป็นนักเล่า ตอนนี้เป็นนักเล่านะคะ เล่าเรื่องต่างๆ เพราะว่าชิ้นส่วนประวัติศาสตร์เนี่ยจะอยู่ที่หลวงแม่เยอะ ก็พยายามที่จะบันทึกประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะสืบทอดให้ลูกหลานค่ะ